สำหรับน้องๆแล้วนะครับผมระหว่างเมืองที่ปรับใหม่ rework ใหม่เนี่ยทั้งหมดนะครับผมและก็เมืองเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นโลกหนึ่งโลกสองนะครับชมภาพตัวอย่างที่แอดมินปล่อยหลุดออกมาแล้วรู้สึกว่าชอบอันใหม่หรืออันเก่าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับและอยากให้เกาะไหนอยู่ไม่อยู่นะครับเออซึ่งเกาะเนี่ยถูกเปลี่ยนใหม่มากมายเลยนะครับผมซึ่งข่าวสารนี้นะครับผมแจ้งมาจากแอดมินโดยตรงเลยนะครับสำหรับแอดมินคนนี้จะเป็นคนที่แจ้งผลในเกาะลับนั่นเองนะครับซึ่งถูกปล่อยมาประมาณสิบเดือนที่แล้วนะครับบอกว่าโรงงานในโลกทรงโลกสองอะไรเนี่ยจะได้รับการปรับด้วยนะครับและห้องต่างๆนะครับก็จะได้รับการปรับโมเดลใหม่นะครับโดยเฉพาะโลกสองเลยนะครับใครที่ชอบอยู่โลกสองกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับใครชอบอยู่โลกหนึ่งหรือโลกสองหรือโลกสามก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับและมีการปรับนะครับโมเดลต่างๆมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือดาบด้วยที่ยังปรับไม่เสร็จเลยนะครับแต่บางอย่างก็ถูกอัปเดตมาแล้วนะครับอย่างเช่น scroll ตัวนี้นะครับหรือว่าคัมภีร์นะครับและก็การใส่โค้ด ยู ไอ อะไรประมาณนี้นะครับแต่ยังเหลืออีกหลายสิ่งที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาถ้า map เป็น map ใหม่นะครับเออเป็นแบบนี้ขึ้นมาน้องๆจะชอบไหมนะครับหรือว่าชอบแบบเก่ามากกว่าใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้นะครับคาดว่าจะเป็นโลกสองนะครับเป็นหลักแล้วก็โลกหนึ่งนะครับเอออยากให้เมืองใหม่มาในโลกหนึ่งไหมพี่โก้ก็อยากให้มานะเพราะว่าแบบโลกสามมันก็เล่นเบื่อแล้วหรือว่าใครชอบโลกสามมันบ้างนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปตะลุยต่อเลยนะครับผมระหว่างที่รอผลมังกรอัปเดตนะครับเราจะมาตามหาผลมังกรกันดูซิว่าถ้ามันตามแล้วนะครับผมตามยากหรือเปล่าโดยวิธีการแรกคือสุ่มโอ้โหใครตั้งผล dark ไว้เนี่ยแล้วเราดวงซวยซะด้วยสุ่มได้ผล dark โอ้โหอย่างเซ็ง ใครที่เป็นแบบพี่โก้บ้างมีคนสุ่มผลเกลือทิ้งไว้แล้วเราก็ได้เกลือด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรายังไม่ยอมแพ้เพียงเท่านั้นนะครับเรามาดูในร้านค้านะครับว่ามีผลหลักล้านเปิดด้วยบ้างหรือเปล่าที่พอที่จะสู้ผลมังกรได้อะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าผลมังกรเปิดตกใจหมดนะผลสปิริตเฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับวันนี้นี่นะฮะเออเราเจอผลดีแล้วนะครับอย่างน้อยนะฮะก็ซื้อฟรีได้นะครับอ่าด้วยตังเบลีนะเออสำหรับใครที่บอกว่าไม่ฟรีมันฟรีนะเออนะฮะแต่คุณต้องไปเก็บตังจากเจ้าทะเลก่อนเฮ้ยเหมือนมีเกาะลับอยู่เราเจอเกาะลับเลยเนี่ยเฮ้ยใครหาไว้วะเนี่ยโอ้โหโคตรโชคดีโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับในเกาะลับว่าวันนี้มีผลดีๆขายบ้างไหมอ่าสำหรับเกาะลับนี่ยังน่าหาอยู่ไหมในแพทนี้นะครับมาดูกันเลยนี่ไงนะครับเจ้าไก่จ๋าพี่ก้องนะครับผมมาหากันอยู่โอ้โหน่าจะเป็นผลเทพนะเราแอบแอบมาเจมนะโชคดี <laughs> เดี๋ยวไปดูกันอ่ะอย่าลืมนะครับใส่หน้ากาก kitsune มาด้วยนะฮะอ่าเวลาตามหาซึ่งหน้ากากอันนี้ drop จากเกาะ kitsune นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปหาก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะครับโอเคตอนนี้พี่โก้ขอแปลงร่างเป็นจิ้งจอกนะครับไปตามหา เอ็น พี ซี Advanced Food Dealer ก่อนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแบบนี้ต้องกีตาร์บอกทุกคนแล้วแหละครับอ่าเราจะไม่ซื้อคนเดียวนะให้คนอื่นได้ซื้อด้วยนี่กีตาร์ไปหนึ่งทีนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่านะครับผมว่าด้านในเป็นอะไรมาดูกันเร็ว โอเคครับผมเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อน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 มาเลื่อนมาเลื่อนมาเฮ้ยผลพระนะครับเออก็ถือว่าเป็นผลหลักล้านที่ใช้กันบ่อยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาในเกาะลับเอ้ยโอ้โหผลใหม่ผลทีเล็กฟรีๆสุดยอดเลยครับผมอ่าสำหรับใครที่ฟาร์มไม่ทันนะครับให้ไปฟาร์มเจ้าแบบสามตัวนะโอ้โหฟาร์มทันแน่นอนนะครับนี่โอ้โห ต้องฟาร์มรอไว้ก่อนเลยนะตังนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มก็อดไปนะครับโอ้แล้วผลก็เกิดพอดีนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าผลอะไรเปิดขายในเกาะลับนะครับก็อย่าลืมไปหาที่ดิสแอดมินนะครับเห็นบ้าบอกตรงเลยนะครับผลที่เล็กเกิดและระหว่างที่เราอยู่ในเกาะลับนะครับผลไม้ปีศาจก็เกิดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะจุดเกิดผลกันดีกว่าวันนี้ว่าจะได้ผลดีหรือเปล่าเอ๊อยู่ตรงไหนวะเหมือนอยู่แถวแถวนี้นะผลใน game pass นะครับจะมีผลดีๆผลหลักล้านแบบผลพระบ้างไหมเอ้ยเหมือนเราจะเลยไปแล้วนะมันเป็นผลอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโอ้ ผล ฟีนิกซ์โอ้โหโคตรดีวันนี้ <laughs> ใครได้ผลอะไรจาก game pass หรือว่าเจอผลปีศาจอะไรเกิดอยู่บ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับอ่านะช่วงนี้ว่าน้องๆนะครับเจอผลอะไรกันบ้างสำหรับวันนี้พี่โก้กับพี่จ๋านะครับก็ได้เจอผลฟีนิกซ์ ขอยืมถือที่เท่ๆสักหน่อยนะพี่จ๋า จริงๆแล้วพี่โก้ก็ให้พี่จ๋าไปนะครับเพราะว่าผลฟีนิกซ์พี่โก้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับโอ้โหพี่จ๋าดีใจใหญ่เลยเต้นกันเรามาเต้นมาเต้นกันโอ้โหวันนี้ได้ผลดีๆนะครับและนะฮะสำหรับวันนี้เราก็ดวงดีกันมากเลยนะครับเราก็ลองไปตีเรือกันดูว่าผลปีศาจจะ drop จริงหรือเปล่านะครับสำหรับใน patch นี้นะครับโอเคและผลมันจะดีไหมนะครับจากเรือผีหรือว่าเรือแบบว่าเรือแหกอะไรแบบนี้นะครับเรือร้างอ่ะเออนะฮะเออเนี่ยผ้าแหกมาเป็นใบแบบนี้นะครับโอเค ซึ่งมันจะออกมาสอง สองลำก็มีนะสามลำก็มีนะครับผมสำหรับใน patch นี้โอเคเดี๋ยวเราลองมาตีดูแต่ว่ามันจะมีมากับตัวอะไรด้วยไม่รู้นะครับผมเต็มไปหมดเลยนะโอเค อ่าตอนนี้เราก็รักษาเรือของเราเอาไว้ได้แล้วนะครับเรือเรวทันเอ้าเฮ้ยเหมือนวิจารณ์จะได้ผลนะครับเฮ้ยผลอะไรโอ้ได้ผลจริงอ่าได้ผลจริงต้องโยนนะอ่านะเฮ้ยแผ่นนี้ได้ผลจริงนะครับก็ตีเขาเรียกว่าอะไรอะเรือล้างนะครับเออเห็นว่าพี่จ่าโยนให้โอ้โหอย่างเจ๋ง โอ้สำหรับใครที่แบบอยากหาผลฟรีๆก็หาได้เลยนะต่อไปเราซ่อมเรือไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะได้ใช้เรือต่อนะครับและเราต้องเอาเรืออีกลำนะครับผมไปที่ยังเกาะกลางเพราะว่าโจรสลัดเกิดพอดียังเกาะกลางนะครับก็ถือว่าเป็นการหาผลฟรีนะฮะเออนะอีกผลเหมือนกันเลยนะครับโอเคมาครับไม่ต้องเสียตรงเสียตังอะไรนะครับมาถึงก็ตีตรงกลางกันเลย มันจะเกิดประมาณ สี่สิบห้านาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนี่แหละนะครับทุกครั้งเลยเกิดเราสามารถมาตีได้นะครับโอเคอืมตีตีตีดูสิว่าเราจะเกลือหรือเปล่าหรือว่าดวงดีนะครับวันนี้ โอเคตอนนี้เราก็ตีเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเล็บพี่จ๋าได้ไปอีกแล้วมันคือผลโอ้ ผลไปอีกอย่างยืดลูฟี่เกียร์ห้าอีกแล้วนะครับเมื่อไหร่ว่าจะเป็นร่างนิกะวันนี้โอ้โหไม่นิกะสักทีเฮ้ยใครอยากให้ผลนี้ rework บ้างนะครับคอมเมนต์บอกมาเลยโหผลไปอีกทำไมกากอผลตัวโกงวะเนี่ยโอเคต่อไปเราก็มาตีเรือกันต่อนะครับยาวๆเลยนะครับรอบนี้นะฮะดูที่ว่าจะได้ผลหรือเปล่าโอ้โหเราไม่ได้ผลอีกแล้วนะครับรอบนี้พามาสองลำเลยนะครับอืมและเรือก็มาใหม่อีกต่อเนื่องอยู่เขตสองเขตสามนี่รู้สึกว่าเรือจะมาเยอะมากนะครับสำหรับใครที่อยากล่าเรือเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผมอ่าล่าได้เอาเฮ้ยเหมือนพี่จ๋าจะได้ผลโอ้โหผลสร้างนะครับอืมสร้างอยู่ไหนโอ้โห อย่างเท่โอ้โหทำไมวันนี้พี่จ๋าได้แต่ผลดีๆทั้งนั้นเลยนะเออเราไม่ได้ผลอะไรเลยโอ้โหอย่างเซ็งนี่ครับจากนั้นนะครับไก่จ๋าแปลงร่างเป็นช้างนะครับแล้วก็เสียผล kitsune ไปซะแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าได้ผลดีๆทั้งนั้นนะครับสำหรับน้องๆนะครับได้ผลอะไรบ้างจากการตีเรือนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โก้กันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้น้องๆดวงดีนะครับผมเจอผลที่ถูกใจพวกเราทุกคนก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม